ร้านเด็ดร้านอร่อยในหมู่บ้านกรีนวิวสามมีอยู่เจ้าเดียว ร้านประสุอาหารตามสั่ง อันนี้คือแม่ค้านะครับ แม่ค้าสุดสวย สวยที่สุด <laughs> กะเพราหมูไข่เจียว หกสิบบาทพิเศษ อ่านชมหน้าแม่ค้าคนสวยกัน
เฮ้ย
<laughs>
เนี่ยไข่ไม่มีน้ำมันกินอะไรก็ไม่เหมือนเขา
ยิ้ม เนี่ยไม่เหมือนใคร คนพิเศษ
อืม
กะเพราหมูไข่เจียว พิเศษหกสิบบาท อร่อยที่สุดในโลกนี้